สวัสดีค่ะ พบกับรายการจะเอาคันนี้เป็นประจำที่กิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดกับเกมและรถสวยๆหนึ่งคันนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอ TOYOTA YARIS ATIV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบแปด สำหรับโฉมนี้เลย ตัวนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็ก ซี อี หนึ่งชุด ใหม่ครบชุดเลยนะคะสำหรับล้อแต่งของเรา แล้วก็สำหรับทางด้านโฉมหน้าของเราเนี่ยดีไซน์ใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นตัว YARIS ATIV ที่พิเศษขึ้นมา เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามแล้วก็ดีไซน์ของเขารอบคันกันเลยดีกว่าว่าดีไซน์เป็นยังไง อุปกรณ์เป็นยังไงบ้าง และอำนวยความสะดวกอะไรให้เราบ้าง มีระบบความปลอดภัยเยอะแค่ไหน เราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับล้อแม็กชุดนี้เป็นล้อแม็ก ซี อี ขอบ สิบห้า สายน็อตล้อสีแดงก็สวยๆเลย แมทกับตัวรถมากกับตัว YARIS ATIV คันนี้เกมขายอยู่ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับตัว YARIS ATIV ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ได้ดีไซน์ใหม่นะคะสำหรับโฉมแรกของเขา ตาไฟจะมีเป็นลักษณะแบบนี้เลย ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยจะได้ตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวท็อปก็จะเป็นตัวจำพวก YARIS ATIV ตัว S S Plus นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปของรุ่นนี้เลย และดีไซน์นะคะสำหรับในช่องระบายลมของเราตัวนี้จะมีช่องระบายลมทางด้านกระจังหน้า จะอยู่ในแนวระดับกับตัวโลโก้ Toyota เลยนะคะ ที่ช่วยระบายความร้อนภายในห้องเครื่องเนี่ยออกมาทางด้านหน้านั่นเอง พูดถึงว่าถ้าเกิดใครชอบรถเก๋งซีดานในแนวสปอร์ต แล้วก็ขับขี่คล่องตัว สมรรถนะดีภายในกว้าง และประหยัดน้ำมัน เกมแนะนำคันนี้เลยกับตัว ATIV ของเราในระยะยาวหรือว่าระยะทางไกลเนี่ย ตัวนี้โอเคมากๆเลย ในส่วนของเอ่อในตัวรถเนี่ยทางด้านหน้าต่างของเราจะมีกันสาดให้ สีหน้าต่างเลยนะคะ ก็คือหนึ่งชุดไป มาดูในส่วนของทางด้านท้ายกันบ้างนะคะ จะมีเป็นสัญลักษณ์นะคะ ตัวรุ่นก็คือตัว E แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ถอยให้ ด้านตาไฟก็ดีไซน์มาในแบบว่าโอเคเลยในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงความสปอร์ตนะ แล้วก็ความเป็นตัวเองโดยเฉพาะในของ YARIS ATIV ด้วย ส่วนดีไซน์ภายในก็จะพิเศษมาอีกหนึ่งรูปแบบเหมือนกัน อันดับแรกเลยทางด้านฝั่งประตูคนขับในตัวระบบเซ็นทรัลล็อกเนี่ยจะมีการปรับกระจกด้วยระบบไฟฟ้าทั้งสี่หน้าต่างเลย และที่สำคัญในส่วนของกระจกพับเนี่ยก็ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกัน ปรับซ้ายขวาบนล่างนะคะ ปรับได้แบบว่าง่ายมากๆนะคะ และในส่วนของการพับกระจกเนี่ยก็จะเป็นสวิตช์นะคะ กดพับแล้วก็จะพับแบบระบบไฟฟ้าให้เลย ในส่วนของเอ่อในระบบการขับขี่พิเศษนะ ตอนนี้มีให้มาสองระบบนะคะ กับระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ระบบการล้อถลายลื่นในส่วนของตัว ATIV ในลักษณะของกุญแจตัว E เนี่ยจะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ กุญแจรีโมทเนาะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย มีเป็นปุ่มปลดล็อก ปุ่มล็อก แล้วก็ปุ่มเปิดฝากระโปรงท้าย ตัวนี้เราจะต้องกดค้างประมาณสักสองวิ กระฝากระโปรงท้ายก็จะเปิดออกมา ก็ใช้งานง่ายพกง่ายเหมือนกันนะคะสำหรับส่วนกุญแจ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยระบบมัลติฟังก์ชัน ปรับเปลี่ยนโหมดได้ในส่วนของฝั่งซ้าย ไม่ใช่ขอไป <laughs> ในฝั่งขวา แล้วก็ทางด้านฝั่งซ้าย เออถูกแล้ว ในด้านของฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นการปรับโหมดนะคะ พอดีกับทิศทางนิดนึงนะคะมึนมึนเบลอเบลออ่ะทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยจะควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ทางด้านฝั่งขวาเนี่ยจะใช้กดแบบว่ารับสายวางสายได้นะ ทางด้านพวงมาลัยไม่ต้องยกมือถือ ไม่ต้องมองหามือถือให้ยุ่งยาก เชื่อมต่อบลูทูธภายในรถ แล้วก็กดรับสายได้เลยสำหรับทางด้านหน้าปัดนะคะ ตัวนี้จะเป็นโชว์ทั้งสองรูปแบบเลย ทั้งเป็นดิจิตอลแล้วก็อนาล็อก เลขไมล์ตัวนี้เลขไมล์เดิมนะ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้น คือเดิมๆไม่มีกอไม่มีปรับเปลี่ยนแน่นอน แล้วก็ในส่วนของทางด้านคอนโซลหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกเล่นมีอะไรให้เล่นกันบ้าง ในส่วนของเครื่องเล่นเนี่ย ตัว ATIV ตัว E นะคะ เครื่อง พันสองร้อย อ่ะ ก็จะมีเป็นเครื่องเล่นให้คือวิทยุสาย อาร์ค ยู เอส บี อันนี้คือแบบว่ายืนพื้นอยู่แล้วนะคะ โหมดบลูทูธเราสามารถกดเป็นโหมดได้ตรงนี้เลย ถ้าจะเล่นแผ่นซีดีเรามีเป็นช่องใส่ดิสให้นะคะ เราปรับเปลี่ยนโหมดได้ ปรับเปลี่ยนโหมดตามที่เราต้องการเล่น หรือจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็เปิดในโหมดนี้เลย แล้วก็เชื่อมต่อมือถือได้เลยนะคะสำหรับบลูทูธ การค้นหาคลื่นหรือว่าปุ่มต่างๆ ตรงนี้ก็จะแบบว่ากดง่ายค้นหาคลื่นนะคะ นี่จะขึ้นค้นหาให้อัตโนมัติเลย คลื่นแต่ละคลื่นนะคะ แล้วก็ส่วนของ volume เนี่ยนะ กดง่าย และที่สำคัญการขับขี่ตอนคืนตัวนี้แสงพวกเนี้ยนะคะ ไม่สะท้อนเข้าตาด้วย ไม่แยงตาเรา ขับขี่ง่ายสะดวกสบาย แล้วก็ไม่แบบว่ารบกวนในการขับขี่เวลากลางคืนแน่นอน การปรับแอร์เช่นกันนะคะ ถัดมาทางด้านล่างเนี่ย ตัวปรับแอร์เนี่ย เราสามารถปรับได้แบบเป็นระดับก็ได้ ตามที่เราต้องการนะคะ คือแบบว่าทิศทางแอร์เปลี่ยนได้ ปรับแบบ auto ก็ได้ ถ้าเราต้องการ auto นะคะ ระบบมันก็จะแบบว่าปรับให้อัตโนมัติ แต่นี่มันก็จะใช้พลังงานเยอะเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าทางที่ดีเราให้อุณหภูมิอ่ะมันปกติก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยไปใช้ auto จะดีที่สุด แล้วก็ safety หนึ่งอย่างนะคะสำหรับความปลอดภัยเป็นถุงลม แอร์แบ็ก เจ็ด ใบ ทางด้านพวงมาลัยหนึ่งใบนะคะ ใต้หัวเข่าหนึ่งใบ แล้วก็ทางด้านคอนโซลหน้าเนี่ยสองใบ แล้วทางด้านเสากระจกทางด้านซ้ายด้านขวาอีกสองใบ ทางด้านคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเลย รวมทั้งหมดเจ็ดใบนะคะสำหรับ แอร์แบ็ก ถุงลมนิรภัยที่ safety นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเกิดอุบัติเหตุกระทันหันนะ ตัวนี้ก็ save ให้เราทันทีเลย เรามาดูกันต่อที่ทางด้านห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้ห้องผู้โดยสารก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลย ทั้งการนั่งแล้วก็จำนวนบุคคลที่นั่ง อีกหนึ่งนะคะ การรีวิวเกมจะมารีวิวให้ดูทางด้านท้ายที่แจ้งว่ากุญแจรีโมทอันเนี้ยนะ การเปิดนะคะ ฝากระโปรงท้ายกดค้างสองวินะคะสำหรับตัวนี้อ่ะฝากระโปรงเปิดทันทีนะคะ จะแกรกเดียวเท่านั้นนะ ตัวนี้ก็เปิดได้ เราไม่ต้องเอ่อเดินไปเปิดทางด้านฝั่งคนขับให้แบบว่ายุ่งยากหรือว่าแบบเสียเวลานะคะ ตัวนี้ก็คือเปิดทางด้านท้ายได้เลย เดี๋ยวดูรีวิวอีกทีหนึ่ง ปิดสนิทนะคะ ถ้าเรากดสองวิ เปิดทันทีอ่าตัวนี้นะคะก็จะดีอีกหนึ่งรูปแบบเลยนะคะ ก็สะดวกสบายต่อผู้ใช้งานแล้วก็ผู้ขับขี่ด้วย แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะคะเดี๋ยวเกมจะพามาดูเหมือนกันว่าโครงสร้างเดิมนะคะ จริงหรือเปล่า แล้วก็สภาพภายในเนี่ยเป็นยังไงอ่าสำหรับห้องเครื่องเนี่ยสังเกตได้เลยว่าโครงสร้างนะคะ เดิมทั้งหมดไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีการรอยเคาะรอยแกะหรือว่ารอยแต่งเติมอะไรนะคะ ฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับเลย แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นระบบสี่สูบการขับขี่ทางไกลหรือว่าระยะไกลหรือว่าออกสตาร์ทตัวตอนแรกอ่ะถือว่าขับขี่ได้ดีนะคะสำหรับตัวในระบบนี้ แล้วก็ในส่วนของ safety อีกหนึ่งอย่าง ระบบเบรก เอ บี เอส ตัวนี้ก็จะมีให้เหมือนกัน จะอยู่ทางด้านหลังแบตเตอรี่นะคะ ก็ตัวนี้สภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสำหรับ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบแปด เกมขายในราคา เกมขายอยู่ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ และถ้าเกิดว่าท่านไหนที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากทราบรายละเอียดข้อมูล การผ่อน หรือว่าอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือจะแอดไลน์โทรเบอร์นะคะ หรือว่าจะติดต่อทางเพจทาง Facebook ทาง LINE ก็ได้ทุกๆช่องทางเหมือนกัน แต่ก่อนจบคลิปนี้กันไปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่ากดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกการเคลื่อนไหว กดติดตามไว้เลยก็ยิ่งดีนะคะ จะได้แบบว่าชมรีวิวรถสวยๆได้ทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า รับรองว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเกมจะมีรถสวยๆมาให้ชม แล้วก็ ให้ดูรายละเอียดกันอีกเพิ่มเติม แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ